ช่วยตบหน้าฉันแรงๆสักทีเธอที่รัก
ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม ขอต้อนรับสู่channel pnutgamer อีกครั้งหนึ่งกับ ROV ตัดต่อ EP ที่ 5 นะครับผม เดี๋ยวไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ
Nope.
ไอ้สัตว์
มึงนี่กล้าจริงนะเนี่ย นี่เหี้ย
นั่นแหละ
มึงอะ ไป
ช่วยตบหน้าฉันแรงๆสักทีเธอที่รัก ช่วยปลุกฉันสักครั้งให้ตาสว่าง
何？
Run.
มาซะเงียบเดี๋ยวมันถีบนี่
Double.
โคตรอร่อยเลย
หมดกัด
ไอ้สัสไอ้สัส ไอ้สัส งง งง
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจ Facebook ให้ผมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่ยังคอยติดตามและให้กำลังใจผม ก็ถึงแม้จะน้อยยอดวิวไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ ขอบคุณมากจริงๆนะครับทำให้ผมมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปได้ ขอบคุณมากครับ